ครับมาเจอกับพี่แจ้อีกครั้งหนึ่งขณะนี้เนี่ยอยากจะเห็นได้ว่าเราก็งวดเต็มที่ในเรื่องคดีออนไลน์ทั้งหมด นะครับแล้วก็พยายามประชาสัมพันธ์ทุกทิศ ทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นไซเบอร์เช็คของกองบัญชาการไซเบอร์นะครับโดยท่านผู้บัญชาการไซเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆของเอกชนรัฐบาลที่มีการตรวจสอบของเราก็ตาม ผมอยากจะให้ท่านนึกถึงเสมอว่าคุณบอกเป็นตำรวจใช่ไหมคุณบอกเป็นปงใช่ไหมคุณวิดีโอคอลเป็นตำรวจใช่ไหมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ อย่าเชื่อถ้ามั่นใจว่าคุณเป็นประปาไฟฟ้าตำรวจ คุณวางสายก่อน และโทรกลับไม่ติดครับใน 700,000 กว่าเคสได้ดีไม่มีเบอร์โทรศัพท์มิจฉาชีพเลยเพราะมิจฉาชีพใช้ระบบ simbox เขาโทรออกอย่างเดียวครับเวลาเราโทรเข้าไม่ได้นี่คือการเช็คง่ายๆตำรวจใช่ไหมโรงพักนี้ผมวางสายเดี๋ยวผมโทรกลับปปงเนี่ยวางสายเดี๋ยวผมโทรกลับ ถึงแม้จะเป็น091 081หรือ02ก็ตาม อย่าไปเชื่อ ง่ายนิดเดียวโทรกลับไม่ติดนั่นคือระบบ simbox นั่นคือมิจฉาชีพนอกจากการใช้ไซเบอร์เช็คแล้วตรงนี้ส่วนหนึ่งในการเช็คง่ายๆ1441ครับอย่าลืมครับ AOC สู้กันมากับเราตลอดในการให้ท่านแจ้งความ ระงับบัญชี นะครับและสะดวกที่นี่ One Stop Service AOC 1441ขอบคุณครับ